หญิงให้แม่นางหลิงปี้นำมาส่งให้
เสียใจ
ท่านลองชิมดูหน่อย
ใจกะจึงจึงกะ
ใต้เท้า ชานี้เข้มเกินไปท่านหญิงบอกแล้วกลัวท่านระคายกระเพาะ
กึ่งกึ่งกึ่งกะ กึ่งกึ่งกะกึ่งกึ่งกึ่งกะกึ่งกึ่ง
เลยตั้งใจเตรียมผูเอ๋ออย่างดีให้ ข้าจะเปลี่ยนให้ท่าน
ปิ้งหน่อยหน่อยปิ้งหน่อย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 
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ยานี่ใต้เท้าท่านหญิงสั่งให้แม่นางหลิงตี้
ปิ้งหน่อยหน่อย ปิ้งหน่อยหน่อยอย่าอ้าได้ปากนะ
มีเรื่องอื่นหรือว่า
งับอืมสบายดีปะลูกสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตัวสบายดีเด้ออาเห็ดงามๆเห็ดงามๆติล่ะ
ท่านหญิงกำชับว่า
สบายดี
ยานี้
อะสบายด
ต้องดื่มตอนร้อน
ีอีแม่มาแต่ในเมืองในเมืองพอดีเพิ่นตื่น มาแต่ในเมืองว่าพอดีเพิ่นตื่นกินข้าวอาบน้ำนอน
อร่อย
กินข้าวอาบน้ำนอนอีแม่ไปป่าบ่อีแม่น่ะไปป่าลูกคู่มือเมื่อวานก่อนก็ไปเมื่อวานนี่ก็ไปมื้อนี้ก็ไปไปป่าแต่ลูกแม่คือมีแต่เวียกแท้ไปป่าแต่ลูกนี่ฮะคือไปป่าบักหลาแท้
ทำอะไรอยู่ล่ะ
คือบอกบักหลาไปนำแน่หน้าน่ะใหญ่กว่าแม่แล้ว
เวลเนสสำหรับเพื่อนคู่ชีวิตคุณหมาแมวถูกใจต้องไลฟ์เมด
หืม ใหญ่กว่าแม่แล้วหน้านั่น หืมอีแม่มีแต่เวียกมื้ออื่นนี่ก็ไปป่าอีกแล้ว
ไปดำเด้อเหีย
แม่ไปเวียกลูกบ่แม่นเวียกเด็กน้อย
ลิงพันเลขแม่ซื้อเลขให้แม่ลิงพันเลข
เลข
เลขศูนย์ศูนย์สาม
เลขอีหยัง
เลขศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สามสามพันมันเท่าใด
พันเลขเลขศูนย์ศูนย์สาม
มันสิถูกซะบ่มาตัวเสียเงิน
ตัว
เลขหยังมันสิออกเลขหยังเลขลาวเลขเวียดเลขไทยมันสิออกเลขหยัง
เลขไทย
มันสิออกเลขไทยตั้งแต่ลิงลิงเกิดมาหาก็สิได้ยินมื้อนี้เด้อบอกเลขซื้อเลขให้แน่ว่าซั่นบอกก็บอกเลขเบิ้ลอีกแล้วพี่น้องศูนย์ศูนย์สามสามเลขไทยโอ้ยคันบ่ถูกเนี่ยระวังโลดป้าลุงสิด่าสิฮ้ายป้าลุงสิฮ้ายลิงลิงซื้อเอาเด้อป้าลุงเด้อคันไผอยากถูกบ่ถูกก็อย่าบูลลี่น้องหลิงหลิงเด้อแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ทุกวันศุกร์เสาร์
หาก็ได้ยินว่าบอกซื้อเลขให้แน่ว่าซั่นลิงขี้ตัวบ่จักลิงลิง
การเป็นนักแสดงเป็นนางแบบวันหนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีขาลงค่ะ
ศูนย์ศูนย์สามสาม
แพทก็เคยถามตัวเองว่าแล้วเราจะก เหมือนเดิมได้หรือเปล่า
มีบุญเด้มีบุญถือเลขหนึ่งมายังไร
เพราะว่าเราอยู่ในอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กๆคนก็จะมีภาพจำกับเราว่าเราจะต้องสวยต้องเป๊ะตลอดเวลา
บาทบ่ ลายทงมาดูนี่ลิงลิง ลิง อันมาให้เอื้อนอะไร
ถ้าวันหนึ่งที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องบอกว่า
แล้วเก่าบ่
เอ๊ะ ไปทำอะไรมาทำไมถึงไม่เหมือนเดิมเลย
เออ
จิตตกมากๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าโฟกัสกับตัวเอง
ใจ
อย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น หันกลับมาดูแลตัวเราเองให้มากที่สุดดีกว่า
ไอ้ลิงนี่ห้องบ่ได้ยินเด้อไอ้ลิงนี่
คือการดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความสวยอย่างเดียวนะคะแต่ต้องดูแลมาจากข้างในด้วย
ไอ้ลิงนี่เบิ่ง ไอ้ลิงนี่เบิ่ง
เรียกว่าฟื้นฟูอย่างล้ำลึกจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ
เบิ่งลิงลิงนี่
อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ
ลิงลิงนี่เบิ่ง
แต่ด้วยความที่เราเนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการเรารู้ว่าอะไรที่ดีจริง
หือ หื
และเขาแนะนำอะไร
อ
อีเหมือนตีไหมคะ
กันค่ะ ซึ่งก็เลยทำให้พัดได้มารู้จักกับ
เบิ่งลิงลิงนี่ใช่บ่ได้ย่อ
นี
อ่ะอ่ะ
นี่แหละ
่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะ อย่างที่เบนบอกค่ะ
อ่ะ
การทวงคืนความ
อ่ะ อ่ะ
ตีแบบนั้นไหม
อ่อนเยาว์มันมีอยู่จริงค่ะ
อืมอืมอืม
ตีแบบนั้นไหมนี่
ที่พูดได้แบบนี้ค่ะ เพราะมันคือการฟื้นฟูจากภายใน
ตีพี่หุ่นนั้นไหม เบิ้งเบิ้
เห็ด
ที่มันส่ง
ง
แห้งเจ้าเห็ดนะ
ผลต่อเราในทุกด้านเลย ตั้งแต่เรื่องของผิวพรรณริ้วรอย
ตีพี่หุ่นมันหนึ่ง
คืออะไรก็ตามที่ชะลอให้เรารู้สึกว่าอ่อนวัย
นี่ นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
รวมไปถึงสุขภาพของเราด้วยนะคะ
ตีไหม
อันนี้สำคัญมากอย่างระบบ
นี
แน่แน่
่
ประสาทสมองหัวใจ
แน่แน่อ่ะอ่ะคำ
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
พัว นี
อ่
มันขับเคลื่อนด้วย
่
า
หมดค่ะ
อืมเห็ดหมูเบิ้งเบิ้ง
ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่
ตี
เบิ้งเบิ้
เราเลือกเนี่ยได้
หุ่น
งเห็ดหมู
รับการพิสูจน์
นี้
เบิ้งอือ
มาแล้วปลอดภัยและดี
อือ อือ
ไม่อยากเจอ
จริงๆค่ะ
อืม
อืม
โอ้ย
เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกันแค่
อื
อืมอือ
ผิวอย่างเดียวนะคะ
ม
อือเห็ดหมู
แต่ส่งผลไปถึงคนรอบข้างของเบนทั้งหมดด้วยเขาก็จะได้รับสิ่งดีๆไปพร้อมๆกันเพราะว่าเราเนี่ยคือภาพจำ
อื ม
เอาน้ำลายเอาละเฮ้ยน้ำลายชนะมัน
ของเขา เราก็อยากให้เขาได้จำเราในแบบนี้
เฮ้ยน้ำลายชนะลิงนะ
แน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยมัน
แปะแน่
แพนว่า Well You Dance เนี่ยแหละค่ะก็คือตัวช่วยหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงแพนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
เอาแพ้มาเช็ดให้น้อง อย่าเฮ็ดเอาแพ้มาเช็ดให้น้อง
เพราะความสวย
หัวเฉยอืมเขาเฮ้ยน้ำลายใส่หัวเฉย อืมเอาแพ้มาเช็ดให้น้อง
อุ๊ยผิวคล้ำหมองโดนอะไรมาเนี่ย ไม่โดนไม่โดน
เอาคอยเช็ดเอาคอยเช็ดมันก็เจ็บแล้วเฮ้ย
ซิต้า เอ เอช เอ สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ไร้สารสกัดไข่มุกคอลลาเจน
อย่าลิง
บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใสพร้อมช่วยกันแดด ผิวดูใสฉ่ำต้องโดนใหม่ซิตรา
แก้มใหญ่ๆนี่ แก้มใหญ่ๆนี่แก้มไผ อ่ะแก้มใหญ่ๆแก้มไผ อาจารย์อาจารย์จ้าอาจารย์อาจารย์อาจารย์จ้าอาจารย์
จ้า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 
จ้าอาจารย์จ้าอาจารย์จ้าอาจารย์ไปหาเห็ดปะไปย่างอ้อมป่าเขาปะลิงลิงแต่ยังหน่อยลิงไปหาเห็ดได้
ย่อ
เลี้ยวแต่น้ำเอื้อยนะ
ย่อ
เอื้อยมาหยอกน้อง มาไหม
ย่อ
เลี้ยวแต่น้ำเอื้อย
หยุด
เอื้อย
มาถึงแล้ว
มาหาน้องนี่ไว้ ห่างบ่ได้กับลิงลิงนะ เอื้อยลิงมาแม่
ไปเถอะ
ไม่
เอ๊ะ
อืมลิง
ไม่ได้มาทางสวนกลางดึกไม่รู้จริงๆว่าเจ้าสองคนจะตามมาทำไมก็ไม่รู้
ลิงเอ้ย ลิงเอ้ยอีแม่ใหญ่บ่อยู่บ่ลูกอีแม่ใหญ่ไปหน้าป่า
คดีจริง
หากเป็นเช่นนี้
อีแม่ใหญ่ไปหน้าป่าน้องมีบุญ
การที่ท่านหญิงมาเอง เพราะเหตุผลใดเหรอ
ฮัลโหลแม่ยายแม่ยายเลย
มาหาน้องมีบุญเถิดแม่ยาย
แม่ยาย
หาน้องมีบุญเถิดแม่ยายเอ้ย พ่อใหญ่บ่อยู่แม่ใหญ่ออกไปเผานา พ่อใหญ่ไปเอาเฮือมื้อนี้พ่อใหญ่ซื้อเฮือเขาเจ้า พ่อใหญ่น่ะปวดขาแต่ว่าปวดอยากไปหาปลาเห็นปลาขึ้น หามกับบ่พังเพิ่นมักเนาะแนวเพิ่นมัก เมื่อเช้านี้แม่ลิงก็ลงไปส่งแก่จักเฮือ ลงไปส่งแต่เด็กๆ ลงไปส่งอยู่ท่าพุท่าใต้พุ เพิ่นสิขี่เฮือเลาะสายคลองขึ้นมาฮอดอันท่าใกล้ๆบ้านหม้องเพิ่นเคยอยู่ ตอนแรกก็ลงไปลัดเอาพ่อใหญ่ ไปไปลัดเอาพ่อใหญ่ ไปสิไปลัดเอาพ่อใหญ่นะแม่ อ่า
ลิงแม่
อันนี้บุญไปปะ
แม่
อ่า นี่บุญก็อยากไปปะ
แม่
อือ
แม่ลิงเคยไปแล้วลิงตอนน้อยลิงไปกับพ่อใหญ่ลิงเห็นป่าแบบนี้ง่าย
อืมแล้วก็ไปบ่
สี
ไม่ใช่อยู่เหรียญ
ไปไปลัด
แดงเลยแม่
อืม
มันคือสีแดง
ไปลัดเอาพ่อใหญ่เนาะ ถ้ามีบุญก็ไปลัดเอาพ่อใหญ่บ่ขี่รถบุญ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 ไปลัดเอาพ่อตู้
ไปนั่งเลยบอก
เออจ้ะ ไปน้ำกันพ่อใหญ่บ่ทันได้ขึ้นมาฮอด ไปน้ำกันเนาะ
จุดที่สมานก็ต้องมีร่องรอยเกินไป
จึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงเปอะเออ อยากไม่ได้เอาออกมาน้ำลายนะไม่ได้เฮ็ดให้มันเหย หึงฮะหึงหึงหึงฮะหึงหึงฮะหึงหึงหึงฮะหึงหึงจะจึงดึงดึงจะจึงดึงจะจึงดึงดึงจะจึงดึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปโปโปเอาเอาดึงโปโปเอาดึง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 โปโปเอาดึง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 โอ้ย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  กินน้ำบ่ กินน้ำกินข้าวบ่ลูกปะ ตื่นมาก็กินข้าว ตื่นมาก็กินข้าว
ทำไมมือเจ้าเย็นจัง
แค่อะไรจักเล่มแล้วป้าได้สามเล่มแล้วบ่ทั้งเทิงมีสี่เล่มแล้วบ่ได้สามเล่มแล้ว ลูกชายแม่ได้สามเล่มแล้ว
เสินอี้เราสามคนอยู่ด้วยกัน เป็นครั้งแรกนะเหรอ
ออกหน้านั่นไม่ใหญ่เด้อ บังคับย่าง หนาวเห็นเลยจ้ะบังคับย่างได้เหรอออกหน้านั่นไม่ใหญ่เด้อ
ช่างเหมาะสมกันเคยมีหลายครั้ง
น่ะ
ที่ข้า เห็นเสินอี้ เอาใจเจ้า ปกป้องเจ้า
ได้เลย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 
ถ้าหากไม่มีคดีปล้นเจียงโจว ถ้าพ่อแม่เสี่ยวจินยังมีชีวิตอยู่
โอ้
บางที
โอ้ย
เสี่ยวอี้คงได้ครองคู่กันไป
โอ้ยหน้าใหญ่กว่าแม่แล้วหน้ายังเฮ็ดเปิ้นเวิ้นอยู่นี่ หน้าผู้ใดเฮ็ดเป็นเวิ้นอยู่นี่
นายนายกับแม่บอก
ไอ้มีบุญอะไรหน้าใหญ่กว่าแม่เลยอลิงน่ะหนาน้อย
เป็นรอดเลย
อลิงน่ะหนาน้อยอลิงน่ะหนาบ่กินข้าวอลิงหนาน้อย
ข้าต้องการล้างมลทินให้พ่อแม่
อลิงหนาหมา
วาสนาทิ้งด้วยตัวเอง
ลิงหนาหมา
ย้อนกลับไม่ได้ ข้าไม่เข้าใจ เขาน่ะนิสัยเงียบๆใจกว้างชอบใช้ชีวิตอิสระผ่อนคลายแม้จะอยู่กองบัญชาการหน่วยใต้เขาก็ไม่เคยเปลี่ยน เขาอยากใช้ชีวิตด้านนอกแต่ข้าอยู่ในวังเพราะอยากแก้แค้น สิ่งที่ข้าไม่อยากเห็น คือเสินอี้ต้องมาเกี่ยวข้องเพราะตัวข้า เพราะข้ารู้ว่าแบบนั้นเป็นเรื่องที่เสินเสี่ยวอี้ไม่ค่อยชอบ ที่แท้ เนี่ยน่ะเหรอคือความรัก ทำไมจะพูดจาแบบนี้ล่ะ พูดเรื่องของเจ้าดีกว่านะที่ข้าถามไปเจ้าคิดดีหรือยัง ข้าเห็นว่าความ
บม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 
เทียบไม่ได้เลยอย่าเด็กบื้อความรู้สึกมันเทียบกันไม่ได้
ว้าย
เสี่ยวจิน
ว้าย
เดี๋ยวพอเข้าเมืองแล้ว
ว้าย
ข้าที่ร้านเหล้ากลางตลาดแล้วกัน
ว้าย
ข้าอยากไปเดินเล่น
แล้วไปบีบเอาน้ำมาให้น้องกินเลยลอยเดี๋ยวเดี๋ยวจอกมานี่ไม่ใช่เย็นน้ำให้น้อง ลอยน้องอยากน้ำเลยน้องอยากน้ำแล้วอันนี้เอาจอกมาให้น้องไป อยากไปมีบุญนะอยากไปเล่นอยากไปนั่นไปนี่ ได้ยินเสียงรถนี่แม่นไหายน้ำรถเมื่อวานนี่กา
แผนแต่งกับงาน
ไหาย
สนเรื่อง
ยันแต่เข้าไปปลาเพิ่นอันนี้เอานะเอาจอกมานะน้องเดียวหานั่นจอกนะมาให้น้องอืมเอามานี่น้ำอยู่นี่เอามานี่ เจ้าอย่าเอามาเล่นนั่นนะ
ลู่เหลียนซาน
เอามาจอกนะ
คนพวกนี้น่าจะมีของสำคัญ
เอามาจอกนั่น
เอาไว้ในไฟนั้นใจคือไหว
ข้าจะถวายถึงฝ่าบาทเพื่อขอไปทางเหนือ
อ๋อก็ได้มองตัดเล็บหั่นน่ะ จะสอกมาหยัง
รีบร้อนขนาดนี้เลยเหรอ ใกล้ถึงเทศกาลความรัก
มันต้องเรียบบอก
นายท่านตระกูลลู่จะต้องจัดงานขึ้นที่จวน
แล้วเรียบไม่ใช่นะ
หาตีจะเอาในใช้ซะ
เชิญบุตรสาวตระกูลผู้ดีทั่วเมืองหลวงไป เป็นเพื่อนหลานรักของเขา
มาเอานี่นี่นะกระเป๋า
เออ
หลิวรุ่นเซียว
อ่ะ
ก็เอาไว้ในหัน
ฉลองงานฉีเฉียว จะเข้าถ้ำเสือไปเอาหยกอักษรคน
แม่
วันนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้ว
ก็ไว้ในหัน
เจ้าเนี่ยก่อนขึ้นเหนือไปสวนอูควรจัดการเรื่องนี้ก่อนนะ ข้ารู้แล้ว
เลี้ยวหาแต่เอื้อย
มีอีกเรื่องที่ข้าลืมบอกไป
เอื้อยย่างไก่ก็เลี้ยวหาแต่เอื้อย
เจ้าหญิงฉางเล่อของเจ้ามีเรื่องอึดอัด บอกว่าพระคุณชายรองกำลังลำบาก แต่ว่านางน่ะทำอะไรไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้เลย ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้ม
เงียบเงียบค่ะ
นางก็เลยแอบหนีไปกลางดึก เพื่อมาซื้อเหล้าในตลาดถึงสิบไห คิดจะเมาให้ลืมทุกข์
เหม็นเด้
เวลานี้
แม่เงียบ
เหม็นเด้
นางคงอยู่คนเดียวในห้อง
ใจ ไว้
นะจังน้อยก็ของใส่ไผ่ลมลูกหน้าน่ะธงมันไปใส่กับ
นอนของตัวเอง อาจดื่มเหล้าคลายทุกข์อยู่ก็ได้ ถ้าหากเจ้ามีเวลา ก็ลองไปดูหน่อย
เล็กตัดเจ้าเหล่นถือไปถือมาน่ะ กับมันไปใส่ ฮะ นั่นเด้
เขายังให้แม่อยู่ตอนนี้นะ
หามึงดูในหันนั้นไปใส่
มาก่อน
มันดูใส่สะ แนวตัดเล็บนะ ป้าแม่ป้อนข้าวปะ ป้อนข้าวปะ ป้อนข้าวจังอาบน้ำปะจังสดชื่น อาบน้ำจังสดชื่น อาบน้ำจังสดชื่น โด
เซินเยี่ยน
ย
มาแล้วเหรอ
แม่คาน ไอ้คานเอาบังคับแน่ น้ำลายบ่เฮยก็เฮ็ดให้เลย
มาพอดีเลย
น้ำลายบ่เฮยก็เฮ็ดให้เฮยแวะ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 ออกมาอยู่ จักแนวใดคน
เยี่ยน ไหนบอกว่าจะไม่เจอหน้ากันอีกแล้ว
น้ำลายบ่เฮยก็เฮ็ดให้เฮยเว้ย แวะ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 ออกมาอยู่
จำข้าได้ ได้เจอกับท่านทุกวัน
วันนี้ก็จะขอลาเดี๋ยวบลูกมึงลาเข้าไปกินข้าวกันเด้
ทำไมถึงคิดถึงจนน้ำตาไหลได้
อกินข้าวแรกก็สิอาบน้ำจังสดชื่น ไปแล้วบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้มักหลายเด้อปะลุงเอ้ยบ๊ายบาย
ท่านเมาแล้ว
ข้า